สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าเด็ดมากๆ เพราะว่า Hyundai Grand Starex VIP มาแล้วนั่นเอง และคันนี้ไมล์น้อยมาก และราคาการต้องขอย้ำเลยว่าการจะตั้งขายในราคาที่สุดพิเศษแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภาพภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai Grand Starex 2.5 VIP นั่นเอง คันนี้การต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นรถผลิตปี 2013 จดทะเบียนปี 2015 และไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากๆ และราคาที่การขายนะคะ การต้องบอกก่อนว่าเราตั้งขายในราคาของปี 2013 นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ราคาของปี 2015 นะคะลูกค้า และราคาเพียงแค่ 679,000 บาทเท่านั้นลูกค้า ลูกค้าจะได้รับรถ Grand Starex VIP สีขาว ไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้น และสภาพใหม่มากๆ การบอกเลยค่ะว่าสุดคุ้มในราคานี้แน่นอนเพียงแค่ 679,000 บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญจะเป็นป้ายทะเบียนดำแท้ๆนะคะ ก็คือไม่ใช่ป้ายทะเบียนฟ้าเอามาแต่ง VIP นะคะ ลูกค้าคันนี้จะได้ VIP แท้ๆ เพราะว่าป้ายแดงการบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ 2 ล้านลูกค้า แต่วันนี้เหลือเพียงแค่ 679,000 บาท การบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน เดี๋ยวการจะพามาดูภายในภายนอกห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหน และนี่จะเป็นโลโก้ฮุนไดกระจังหน้านะคะ และจะเป็นสี two-tone หน้าไฟตัดหมอกคือครบมากๆ และความสวยของสีการให้ไปเลย โอ้โห 94-95% นะคะสะเก็ดหินคือน้อยมากๆ และตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กเดิมนะคะ แม็กลายโครเมียม และยางมิชลินปี 2022 นั่นเองนะคะ โอ้โห ยางแบบดอกยางยังคือใหม่มากๆ และกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าไล่ดูเลยนะคะ สวยมาก และนี่สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยดู Grand Starex การให้ดูเลยนะคะ ว่าจะเป็นเบาะ VIP ปรับไฟฟ้า สวยมากนะบวกกับคอนโซลกลางมีทีวีจอใหญ่ลำโพง JBL เดี๋ยวการจะมารีวิวภายในให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ สวยมาก ไฟท้ายนะคะเขายาวมาตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะมีเซ็นเซอร์กล้องหลังคือครบเลยนะคะ และนี่นะคะ เปิดง่ายมากนะคะ การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้นะคะ นานๆทีรุ่น Grand Starex VIP แท้ๆจะเข้ามาบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยแล้วเป็นเบาะเดิม เบาะ VIP แท้ๆจากโรงงานนั่นเองนะคะ เป็น 7 ที่นั่งแท้แล้วเวลาที่จะใส่ของนะคะ การบอกเลยว่า โห VIP เนี่ยเป็นรุ่นที่ไว้ของได้เยอะมากลูกค้าดูเลยนะคะ ข้างๆอะไรแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ การบอกเลยว่าคันนี้สภาพถ้าเทียบกับปีเดียวกันนะคะ การบอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆคันนี้นะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในดีกว่าว่าสำหรับรุ่น Grand Starex แท้ๆลูกค้าบางคนไม่เคยดูและไม่เคยรู้ว่าเอ้ารุ่น Grand Starex แท้ๆเขาแต่งยังไงนะคะ แต่งสุดหรูแค่ไหน เพราะว่าป้ายแดงแพงมากลูกค้า 2 ล้านบาท ในราคานี้ลูกค้าได้อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือภายในของรุ่น Grand Starex VIP นั่นเองนะคะท็อปสุดจากรุ่นของ Hyundai แล้วนะคะ และ นี่จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล การต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเอง 175 แรงม้าแล้วนะคะ และตัวเบาะนี้ไล่ให้ดูเลย อันนี้เป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงทั้งหมดนะคะ ลูกค้าใหม่มากๆนะคะ สภาพสวยมาก แล้วพอเป็น VIP เขาจะเอาลายไม้เข้ามาเล่นเพื่อความหรูหรานั่นเองนะคะ ลูกค้า นี่ลูกค้าดูเลยลายไม้สุดหรูหรานั่นเองนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ สวยมากและตรงกรอบนี้ลูกค้าดูเลย เขาใช้เป็นลายไม้นะคะ เพราะว่าเป็นตัว Grand Starex นั่นเองนะคะ จะได้เพิ่มความหรูหรา และหน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนั่นเองนี่เดี๋ยวการจะกดให้ดูนะคะ เมนูนะคะ สามารถใส่แผ่นได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่เชื่อมต่อบลูทูธหรือจะเปิด FM AM ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นจอหน้าแล้วก็มีจอกลาง โอ้โหยังกับทีวีบ้านเลยลูกค้า และแอร์นะคะ สามารถปรับพัดลมตรงนี้ได้ 4 ระดับเลยนะคะ และที่สำคัญนี่คือแอร์หลังนะคะ แอร์หน้าแอร์หลังแยกกันนะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนั่นเอง คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction และนี่เลยนะคะ จะมีคู่มือเอกสารครบ อันนี้คู่มือหน้าจอนะคะ ลูกค้า และอันนี้คู่มือของตัวรถนะคะ นี่ คือรถนี่เอกสารคือครบและยังใหม่มากๆนะคะ และยังจะมี book service ด้วยนะคะ การันตีเลยว่าคันนี้ไม่แท้ดูแลมาดีนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ โหดูแลมาดีมากนะคะ คือเขาดูแลรถคันนี้นะคะ และอย่างหนึ่งเดี๋ยวการจะพามาดูในส่วนของความเป็น VIP นั่นเองลูกค้าสวยมาก เบาะปรับไฟฟ้า VIP นั่นเอง นี่เลยการให้ลูกค้าดูเลยนะคะ คือในส่วนนี้นะคะ ลูกค้าเราสามารถปรับพนักพิง นี่การให้ลูกค้าดูเลย แล้วก็เท้านะคะ เพราะว่า ในส่วนของ เบาะ VIP แท้ๆเดิมๆเนี่ยสามารถปรับได้เลย และเดี๋ยวการจะขึ้นให้ลูกค้าดู อยากนั่งแล้วลูกค้า เพราะว่าอยากมีความเป็น VIP นั่นเองนะคะโอ้โห แล้วการมองว่ามันคุ้มมากกับราคานี้นะคะ ได้รถ VIP แท้ป้ายทะเบียนดำนะคะ สภาพคือยังสวยยังกริบอยู่เลยนะคะ และประตูก็สามารถปิดได้ง่าย นี่เราปิดเองได้เลยนะคะ และความพิเศษลูกค้า อยากจะโชว์มากๆ นี่เลย การบอกว่าเหมือนทีวีบ้านไหมลูกค้า <laughs> นี่เลยลูกค้ายังกับทีวีบ้านเลย และแยกนะคะ แยกข้างหลังตรงนี้เป็นของออพายนะคะ สามารถที่จะใส่แผ่นได้เลยนะคะ แล้วก็เล่นตรงทีวีตรงนี้นะคะ และตรงนี้นะคะ นี่ลูกค้าดู ก็สามารถไว้ของได้เลยนะคะ เป็นเก๊ไว้ของได้ทั้งหมด และยังจะเป็นลำโพง JBL แล้วนั่นเองนะคะ โอ้โห ให้ลำโพง JBL ทีวีจอใหญ่ และลูกค้าดูเวลาเรานั่ง บอกเลยว่ามาดผู้บริหารมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าสำหรับลูกค้า ทุกรุ่นทุกกลุ่มแน่นอนนะคะ เช่น ลูกค้าที่อยากจะเอารถคันนี้ไปส่งลูกที่โรงเรียน ลูกค้าคิดดูสิคะ ลูกเรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำการบ้านได้เล่นได้ดูทีวี โอ้โห เขาไม่เบื่อแน่นอน รถติดก็ไม่ต้องกลัวนะคะ 2สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาไปไหนมาไหนท่านได้นั่งสบายๆ ใช่ไหมคะลูกค้า แล้วก็มีจอทีวีให้ท่านดูแก้เบื่อนะ หรือจะเป็นแบบลูกค้าที่อยากจะเอารถไปทำรถเช่า นี่เพิ่มอัปเกรดความเลเวลความแบบว่าหรูหราขึ้นมาอีก คือมันตอบโจทย์หมดนะคะ ลูกค้าจะอยู่โอ้โหต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพใช้ได้หมด เพราะว่า Hyundai พอเป็นเครื่อง A2 แล้ว แรงม้าเพิ่มขึ้นมานะคะ ไม่อืดแน่นอน เพราะการเองเนี่ยขับโอ้โหเอาไปเหนือเอาไปใต้ตลอดนะคะ ขับกลับต่างจังหวัดตลอด คือเป็นรุ่นรถที่ใช้บ่อยมากๆ แล้วบอกลูกค้าได้จริงๆว่า มันเป็นยังไงนะคะ สมรรถนะเป็นยังไง คือเราเป็นคนใช้จริงๆนะคะ แล้ว VIP เนี่ยเขาจะให้ม่านมาด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้คือติดตั้งตามรุ่นเขานะคะ รอบคัน อันนี้จากฮุนไดเลยนะคะ ไม่ใช่ติดตั้งเพิ่ม แอร์ไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่านี่โอ้โหช่องเยอะมาก และลูกค้าดู เพดาน นี่คือรถปี 13.15 นะคะ ลูกค้า แต่เพดานคือใหม่เลย อย่างกับรถปีใหม่ๆ ไม่มีริ้ว ไม่มีรอย ไม่มียัน ไม่มีอะไรที่ขีดเขียนเลยนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สะอาดเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ และเดี๋ยวการจะเปิดฝากระโปรงให้ดูเลยนะคะ ลูกค้า นี่ สภาพคือไล่มาเลยนะคะ อันนี้คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วตัวน็อตตัวอะไรคือให้ลูกค้าเห็นเลยนะ ที่กันความร้อนคือใหม่มากๆ อย่างที่การบอกคันนี้คือ ใหม่มากงงมากว่าเป็นปีนี้ได้ยังไงนะคะ สภาพเลขไมล์ภายในอะไรคือค่อนข้างคือใหม่เลยนะ เครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะคะ 175 แรงม้าแล้วนั่นเองนะคะ นี่สภาพคือกริปเลยนะ แล้วปิดง่ายมากนะคะสำหรับฮุนไดนะฝากระโปรงเขาค่อนข้างสั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายในภายนอกห้องเครื่องรีวิวแบบว่าละเอียดเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ดูแล้วตัดสินใจได้เลยว่าคันนี้เหมาะกับลูกค้าหรือเปล่า แล้วเป็นคันที่ตามหาอยู่หรือเปล่านะคะ และการต้องบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถตู้นะคะ คันนี้นะคะเหมาะกับใคร เหมาะกับลูกค้าที่กำลังหารถตู้เลยนะคะ อยากได้ป้ายทะเบียนดำแท้ๆ VIP แท้ๆจากโรงงานนะไม่น้อย ราคาเอื้อมถึงราคาประหยัดราคาดีๆนะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้แน่นอนนะ เพียงแค่ 679,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดนะคะ ร้านเราไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 12,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดไปแล้ว 6 ปี ดอกเบี้ยก็ถูกนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาเราไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทาง หรือลูกค้าบอกว่าคุณการอยากได้คันนี้แต่อยู่ต่างจังหวัดเหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การบอกเลยว่าซื้อรถของการได้ทุกจังหวัดนะคะ เรานะคะจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานเลยนะคะไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ เรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่เป็นนะคะเอ้ยจัดเอกสารไม่ถูกคุยกับไฟแนนซ์ไม่ถูกนะคะ คุยกับไฟแนนซ์ไม่เป็น ไม่เป็นไร เรามีทีมงานน้องๆนะคะ น้องๆเซลล์นะคะ ที่ได้รับการ train การอบรมมาอย่างดีนะคะ บอกเลยว่าจะทำให้การซื้อรถของลูกค้าง่ายนิดเดียวนะคะโอ้โห เราจะดูแลทุกขั้นตอนไม่ว่าจะจัดเอกสารปรึกษานะคะ บอกลูกค้าว่าต้องคุยกับไฟแนนซ์ยังไง ลูกค้าจะได้รับรถแน่นอนนะคะ และที่สำคัญก่อนที่รถนะคะ จะส่งถึงมือลูกค้า การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว การขอย้ำเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มองหา Grand Starex VIP อยู่การบอกเลยว่ารุ่นนี้หายากมากๆนะคะ นานๆทีจะเข้ามา และราคาดีมากๆนะคะ ไมล์ก็น้อย ถ้าพลาดแล้วก็คือ ให้การหารุ่นนี้หายากมากนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ปกติก็หายากอยู่แล้ว และยิ่งเป็น Grand Starex ยิ่งหายาก แล้วไมล์น้อยๆ สภาพสวยๆไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะว่านานๆทีจะเข้ามาจริง ๆนะคะ และวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ